โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ขอเสนอผลการปฏิบัติงาน ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ดังนี้ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด โดยครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร นิเทศติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กำหนดให้ครูเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตร ปฏิบัติการสอน ร่วมกับครูประจำวิชา และสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการติดตั้ง สมาร์ททีวี ทุกห้องเรียน นิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในโรงเรียน และจัดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา วิเคราะห์ แก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ได้ขับเคลื่อนการบริหารงานของสถานศึกษา ด้านวิชาการ บริหารงานบุคคล งบประมาณ และบริหารงานทั่วไป บนพื้นฐานของกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งเสริมพัฒนาบริหาร กิจการนักเรียน และพัฒนานักเรียนทุกคนให้ได้รับบริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพจากสถานศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีทักษะชีวิตในด้านของความปลอดภัยและทักษะอาชีพ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยส่งผลงานของสถานศึกษาเข้ารับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ได้นำแนวคิดการบริหารสถานศึกษามาออกแบบ รูปแบบที่ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาเชิงคุณภาพขึ้น โดยใช้รูปแบบสพังโมเดล เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ ซึ่งสามารถอธิบายความหมายและรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาได้ดังนี้ S Service หมายถึงการให้บริการ การให้ความช่วยเหลือ หรือการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การบริการที่ดี ผู้รับบริการจะได้รับความประทับใจ และเกิดความชื่นชมองค์กร A Activity หมายถึงกิจกรรมการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้ และสร้างความสัมพันธ์กับบุคคล ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน P Plan Presentation หมายถึงกระบวนการของการพิจารณาตัดสินใจล่วงหน้า ว่าจะทำอะไร อย่างไร มีการเลือกวัตถุประสงค์ นโยบาย โครงการ และวิธีปฏิบัติเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ และการนำเสนอเพื่อให้สอดคล้องกับการวางแผน U Unity หมายถึงความพร้อมเพรียงกัน ความกลมเกลียวกัน ความปรองดองกัน ร่วมใจปฏิบัติงาน ให้บรรลุผลตามที่ต้องการ เกิดงานการอย่างสร้างสรรค์ N Network หมายถึงการทำให้มีการติดต่อ สนับสนุน ให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และการร่วมมือกันด้วยความสมัครใจ โดยมีการจัดระเบียบโครงสร้างของคนในเครือข่าย ด้วยความเป็นอิสระ G Goal หมายถึงการกำหนดสิ่งที่ต้องการจะทำมุ่งมั่น ตั้งใจและแน่วแน่ เพื่อที่จะทำความตั้งใจเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ พัฒนาและสร้างเครือข่าย ประสานความร่วมมือ เครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา อาทิ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ บ้านหนองสะพัง จัดกิจกรรมวัยใสใส่ใจสุขภาพ เป็นต้น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเข้ารับการอบรม ประชุม ศึกษาดูงาน โรงเรียนต้นแบบ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลตาพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย คงสภาพครั้งที่สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับปฐมวัย และโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปครูผู้สอน และโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลเหรียญเงิน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก และโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ผู้รับผิดชอบการดำเนินงานของสถานศึกษาในการสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงภัยคุกคาม รูปแบบใหม่ในระดับดีเด่น โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัล โล่ชนะเลิศ วิดีทัศน์ สถานศึกษาขนาดเล็ก จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง และโล่ชนะเลิศ การประกวด วี ที อาร์ สถานศึกษาขนาดเล็ก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต สาม โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ด้านการบริการประทับใจ ระดับเขตพื้นที่ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัล โล่ชนะเลิศ วิดีทัศน์ สถานศึกษาขนาดเล็ก จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และรางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยม ด้านการจัดการเรียนรู้ โครงการ ไอ เอฟ ที อี จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับปฐมวัย และนางสาวกุหลาบไทย บุญทรัพย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และรางวัลชนะเลิศ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ระดับปฐมวัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ระดับปฐมวัย ระดับชาติ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับสถานศึกษา และนางสาวกุหลาบไทยบุญทรัพย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับประถมศึกษาตอนต้น และว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพทโอเบกอวอร์ด ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ พัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในเรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด เป็นแนวทางในการขับเคลื่อน ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคม ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนาตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ด้วยการศึกษาเดิมมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพียงอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่สำหรับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการปฏิบัติและการสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกัน จากเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ให้ประสบความสำเร็จ จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหาร เรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน วิธีการดำเนินการให้เหตุผลบรรลุ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด สอง สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาดที่เหมาะสม สาม ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด สี่ ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้น ร้อยละสาม จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูไปใช้ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน มีความวิริยะอุตสาหะ เคารพเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ใช้ภาวะผู้นำเป็นพลังในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ภายใต้ความร่วมมือ ร่วมใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีความห่วงใย เอื้ออาทร ต่อครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ให้เกียรติต่อทุกคน ด้วยความเสมอภาค